สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเดี๋ยวจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็น เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะจะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ ก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรานะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ20 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นแอปอังเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอังเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอังเปา Wallet มาใส่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็กลับไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะช่องทางติดต่อแอดมินช่องทางแรกก็คือตัวช่วยเหลือนะคะช่องทางที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะแจ้งปัญหาอะไรใส่ข้อความหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถ add tag ไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยค่ะและในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้า Google Play และ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ได้ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะจากเมื่อกี้มีแค่4-5 คนเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น14 คนแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะทางเว็บไซต์เขาก็จะค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็น16แล้วนะก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะจนที่ยอดที่เราเพิ่มไปเนาะจนครบเลยนะแต่ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะหากวันนี้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ